สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหม่องสุบอน พบพ่อกับส่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามเศร้าๆนำนำลงมาเอาไก่น้อยพี่น้อง ลงมาเอาลงมาเอาเท่าน้ำปลาเอื้อย จากหอดใส่เลย ได้ยินแต่เสียงสบายดีสุขุสุคนเด้อพี่น้อง พบพ่อกับส่องน้องแคทคือเก่า
มามาลงเอาสู เขาลงเอาจ้อนแฟนเบิดนี่น่ะ
เที่ยวมือหนึ่งจะสิมันจักเลาะเพิ่นเนาะ โอ้ย น้ำป้าลงมา
มา
เออ สบายดีก่อน อ่ะสบายดีงามๆก่อนลูกสบายดี มาหามลงมาน้ำป้าบ่ ป้าน่ะไปเอาป้า ได้บ่
ไปฮะ
ไปเอาเงินน้ำยาเทนผู้ลูก ไปถูหญ้าเอาเงินน้ำยาเทนไว้
ใช่ลงน้ำแต่เช้าไปเลย
อันนั้นแม่เงินน้ำยาเทนน่ะถูหญ้าเอาลูก ถูหญ้า
ถือดีถือดี
เอามาแม่ถือ เงินขายเป็ดพี่น้อง
งามเลยเนาะ
หึแห่งกะงามบ่
ว่าเดี๋ยวเข้าไปเอาดิ
เมื่อวานนี่มันหลายหมู่นะเมื่อวาน บ่ลงไปน้ำป่าได้ลูก บ่ลงน้ำป่าบ่ลงน้ำป่า
บ่ลงบ่ลง
มันโชกกระโปกลงมันยังมันเปียกเลย
หลุดมือไปสิได้ๆมาโทรศัพท์
ห่วยรุดมือกับตกน้ำแล้วก็งุ้มแล้วแหละ
อืมมันผ่านแค่ตีนไหม
มันเกิดลายบ่เอ่ย หาลงมาสุดก่อนมันยังบ่มีเนาะ
ผ่านอยู่
งามอยู่ได้
อืม งามอยู่ปะเอ่ยบ่ บ่ลูกหลาบ่
ลงหมดแล้วนี่
เห็นหญ้ากับป่าลงผาจากลงน้ำมึงแน่ยางพลน่ะ
เนี่ยลงมาผ่านยางฝน
แล่นก่อนป้าอีกสิว่าเนาได้สนะ
อืมเอาพระราม
ถือโทรศัพท์ลงไปสลาวอันเท่า
อืมได้ไหน พระรามมาเอาเอาเอง
อืม อืม อืม
ได้เติบไปได้นี่
อืม ทั้งโทรศัพท์ทั้งเท่าทั้งสวิงอืม
จริงๆคะแนนเห็นอยู่ทางหน้านะ
ไก่ก็จะลงมาน้ำอีก
ร้านก็อยากลงน้ำ แม่ก็เทยนมโตมาเอาเมื่อวานยังได้หน่อยได้หลายแล้วเห็นเธอจงว่าหายปั่นบักใหญ่หนังได้
อืม
ของอันร้านเคยว่าแม่เท้าจะเอาเท้านะเอาเผื่อเฮาในเด้อเฮาสิเอาเมื่อยก็อีแม่
จบจบ
บ่ลูกบ่บ่ลง นี่ถ้าไปกินลาบเท้าน้ำยาเท่นตอนเที่ยง ยาติ้งวันเห็ดหยังปลา ตากมาต้มบายบายผัดว่ะ
อืม ไม่ได้กินปลาแบบไม่ได้บ่ายบ่กินดอกกูบ่อยาก
อืม เมื่อคืนนี่พ่อก็ลงมาแทงหาเด้ชุมเจ้าลงมาเยืองหอยเขาปะเอื้อยลงมาเยืองหอยนะ
อืม
แต่ก็ลงไปแทงปลาเขาปะเอื้อยไปงมหอยข่อยก็สิไปแทงปลาว่าซะ
ง่าย
เท่านะมันเกิดทางมันเกิดอยู่ทางตื้นเนาะเอื้อย
อืม
ขนาดนะทางตื้นๆนั่นคุงหมกคุงหมกอยู่แล้วมันขี้มันอยากขี้ดินบัดนี้
เอาเป็นเอาเป็นกับบ่มีปานใดคันเอาบ่เป็นก็
จบจบ
เว้ยแต่แม่ยังบ่ได้ลงนี่นะแม่ย่านบง
บุ
อืม มีบงเนาะย่าเทนเนาะ ย่านบงป้าเอื้อยย่านบงบ่ ป้าเอื้อยย่านบงคือกันลูกอืมป้าเอื้อยเออ
งามอันนี้
ทางหน้าเจ้านี่ป้าเอื้อยทางนี้นี่เขียวๆ
ยาวพี่ยาวพี่น้องเอ้ย
แม่นอนก็เอาขึ้นหลายๆเผื่อแม่มินนี่แน่
จักก็บริษัท
เอานางบอกเฮาเมื่อวานนี่ นางว่าเฮ้ยไผลงเอาเท่าน่ะก็เผื่อเต้งแน่ว่าสั่น
เขาบริษัทอืม
มาเอาโลดมาเอาโลดลงมาเอาเองโลดมันเที่ยว
โว้ยว่ะ ถ้ากินว่าคันกับหนูนะมื้อน่ะก็เอื้อนอนผ้าลงว่ะ เอาขึ้นเป็นกระขู่โลดปะเอื่อยเอ้ย
เมื่อผากบ่มีนั่น
อัน มาเอาก่อนหมูเด้มันกะสีได้เปรียบแน่พี่น้อง
น้ำก็จะใช้แน่
น้ำกะสีใสคันมาน้ำลังหมูนะน้ำกะสีขุนเขาเจ้ากะสีกวนเนาะ
เพราะว่าไพ่แล้วจะ แนวอยาก
ของแท้
เลือกเอางาม
โอ้ยมากะหากผู้นั้นน่ะนะมันบ่ได้เลือกบ่ได้ย่างซ้ำไม้ก็เต็มมันบ่ได้ออกลายเนาะตอนนั้นน่ะ
หืมกับอันข้าเจ้าลงเลยเด้ปะเอื้อยห้องชุมเจ้าลงย่ามมือแรงอันนั้นน่ะ
มันก็เลย ผู้ใดบ่มาเอาของ
โอ้ยถือกระตาให้หญ้าพอ บ่ส่งสิเมื่อก่อนเด้ เมื่อบ่ลูก
บ๊ายบาย
โอ้ย <laughs> ย่านน้ำกันผู้อยู่เดียวนี่
เมื่อก่อนโลดไม่ได้บ่มบ่าย
<laughs> บ่ไป ปุ๋ยพอเอางัวลงมาแล้วไม่ใหญ่ล่างเฮ็ดและคะแนน
เฮ็ดลายบ่
จัก ทำระเบาชิ้นว่าพอไก่ได้อยู่จักเด
นน
กินในประมาณ
นน
เมื่อคืนนี่ก็ได้อ้อหนึ่งทั้งเฮ็ดพอเฮ็ดแพ
มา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 
เมื่อบ่ลูกผู้อีพอเอาอีโบลงมาเมื่อบ่อีพอเอาอีโบลงมาแล้วเมื่อเนาะลูกเนาะ
มามามา
ฮะ
น
นอนห่วย สั่งให้เว่าอะไร คิดเดี๋ยวมึงแน่ปะเอื้อยจกเอาบงนะ เขียวปื้อปื้อ
เอาบ่บ่งเบิ่งว่าสิเอาใส่เจ้า
เอาบ่บงเอาบ่ไปให้ปะเอื้อยเอาให้
น
น่ะเห็นบ่น่ะ
เอาบ่บ่ง
น่ะ
เอาบ่
อืมปะเอื้อยเจ้าก็คอยกิ้วเนี่ยกวะ
ลงมาทางเลือกผีเลย
แล้วมันจะงามอยู่มันก็อยู่เลย
No, no, no,
มันงามอยู่น้ำปลาเอื่อยนี่ นางข่อยกิ่วเอา
no, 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 mama.
เออเออเออเดี๋ยวอีพอเอาอีโบลงมาจากเมื่อนี่นี่อีแม่ถ่ายคลิปแล้วพอดี
Mama, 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 mama,
เอ อไผให้เจ้าแล่ลงมาน้ำป้าซะ
mama, mama, mama.
กินเบิดบ่มากล้วยนะ
Mm.
เหลือส่วนหนึ่งมันรูดมือนะ
สิไปไสนะลูก อีพอยังเอาอีโบลงมาผูกอีพอผูกอีโบแล้วจังเมื่อ มานั่งถ่ายอยู่พี่มาถือกระตาให้ยาเท่นนะ ถือกระตาให้ยาเท่นนะ อืมยาเท่นนะถือเทิงกระตาถือเทิงกระขู่
กูป้าถือลงมา ไม่ช่วยใต้ก็ถือลงมาเลย
อืมอืมเออตั้งไว้นี่แหละลูกบ่ปอนลงไปหาป้าเอื้อยกระสัง
ออกไป
พี่น้องเอ้ยสวิงก็ให้มันลอยไปเอง <laughs>
เอาเอาเท่ารุ่นใหม่บ่
เอาเท้ารุ่นใหม่ นี่ป้าเอื้อยจกมาดูทางนี้มันเขียวๆนี่ เมืองอย่าเห็ดลูกมันตำโทรศัพท์อีแม่นี่
Mama, no, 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 no.
กบยังอยู่บ่บ่ยังแหวเอายังได้ใส่อยู่ได้หักโตซ้ำ บ่โอ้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 ยบ่ซ้ำสองนิ้ว ขอบอยู่ใส่กระบอกคัก เป็นอะไร
แหงลูก
ห่วยพระละลงน้องหันติ <laughs> ให้ระบบแม่ดึงทัน
โอ้ย
ฮะ
Yep.
บ่ได้เจ็บได้เจ็บดอกเก่นอย่าเห็ดแนวนั้นกระตาหญ้าสิมุนแหละโอ้ย หน่วยละร้อยผู้ได้ลูกนะ
ของการเป็นบ่ค่ะ
Mama,
อีพอซานบ่เป็นซะผู้ซานกระต่ายพายกระต่ายเลย
mama, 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 mama,
โดยโดยโดยไปแม่พา
mama.
เมื่อหน้าน่ะบ่ได้มีเด็กมาในนี้นะ
เมื่อปะ มันหากะเกิดใหม่ปะเอื้อย
เมื่อหน้าน่ะบ่ได้มีได้น้อยเดียวในระหว่างนะ
เอิมแต่อันแต่เก่านะคะลงมานะมีแต่ไปเอาในพุ่มตัวนั้นเนาะเอื้อย อันนี้มันมีไปถั่วเลย
สวิงไปทาง
ตามปั่นก็เต็มอยู่ตั้งป่า
อืม เออเจ้าได้เปียบแล้วเจ้าก็
พี่น้อง
เจ้าก็ผ่าไปก่อนเด้
พี่น้อง
ของอันของข้าเจ้าลงเอาข้าเจ้าก็ผ่าไปมันก็อันนั้นเนาะ คือเฮานี่แหละเฮาก็ผ่าไปเลยเลย เอิ้นหาพอละ ลงไปจกหมองเลิกๆกูนะป้าเอื้อย
กระบองไปเอาทางนี้
ต้นไหนเอ้ยนอนนะเคี้ยวขึ้นปื้อๆ อืม
อืมคุณอา
เอ้ยนอนนะเห็ดแห้งแต่แท้บางแนว <laughs> ขึ้นผู้ขึ้นสนั่น จะวิ่งคนกับไปแล้วผู้
มันจะเข้ากลางเนี่ยมันบอกมาพี่ชูมาพี่มันวะ
มาผีมันยังลายวะ
มันจะงามมันวะ
อืม
งามเลยพี่น้องเท่า
ป้าเอื้อยทางนั้นดิสะมันมันเป็นแบบเดียวกันนี่ยุ
ข้างหน้านะไปมือนั่นนะ
อืม อืม
มันบ่ได้เป็นเส้นและมันแบบแบบขาดเป็นขาดพี่น้อง มันจะขาด
มันฮักกะเกิดบ่เนาะหรือมันเป็นอะไรเนาะ
มันน่าจะ อู้แถวนี้แม่นเบิดนี่
อืม
อืมแม่น้องเทนมาสองมือแล้ววันนี้ <laughs> อืม
มันชื่อน่ะมันอยากกินได้
เออ ของน้ำ พ้นมันบ่แห้งจักเถื่อเห็นเนาะเอื้อยน้ำมันผันไหลออกตลอด
แล้วก็แสบเฮ้ยแสบว่ามีคนลงเอาเท้ามาเนี่ย
เบิ่งเบิ่งหาสีถ่ายได้อยู่กลัวอยู่เอ้ยนอน มันอ้วน มันผันมันตันอยู่เนาะ มองเขาผ่าลายมันก็บ่อยากงามเนาะเอ้ย
มันเพื่อนเพื่อนด้วย
ได้อยุใครหาเฮ็ดนะใคร
เฮ้ยได้อยู่เฮ็ดนะเฮ้ย เดี๋ยวหน่อยหนึ่ง
เอาเท่ามาเท่า
ไก่เอ้ยฝนตกก็จะไก่
ลาพ้นตกได้ละ
มันไม่ต้องไปหัวน่ะ
เมื่อวานนี่ก็เล่นตากพ้นนั่นนี่แล้วกับอ้ายในในเทิงหานนะเอ้ยอย่าทิ้งว่าเอ้า ไปตามใจสุโรด
เอามาเอาแต่มันเลยบ่อยากเป็นหัวที่เหมือน
แบบว่ามันแบบว่าในหันนะมันเป็นหัวเด้ปะเอื้อยมันไผลงไปเอาไผไผก็ไปจกแต่ในหัน
เป็นหัวก็ทั้งนั้น
เออบัดนี้แถวตื้นนี่เขาผัดบ่เอานะเอ้ยนอน
มันบ่งาม
เออ
มันเลยเกิดแต่บอนเบี้ยนะทั้งคืนมันก็บ่เกิดบ่
มาถามป้าเอื้อยตีป้าเอื้อยผู้เลาะไปทางน่ะ
โคนแล้วโคนอันนี้ลายแต่มันมันบ่ได้เป็นอันนี้อันนี้ขาดมาเดียวเป็นอะไรมันขาดเป็นขาดเป็นขาด
ไปขึ้นเมื่อปะ
ร้ายไปทางไหนร้ายไป
ไอ้พ่ออุ้มขึ้นเมื่อปะนำปลาเอื้อยลงมา
อุ้ม
โว้ย
อุ้ม
ปุ่มสีดาข้างย่างเลยแหละ
บัดลงมานำปลาเอื้อยเพื่อนให้อุ้มซะ
เออเออเออ
เออเล่นก่อน
เออ
อุ้ม อุ้ม
อ่ะบอกอีพ่อสบายดีดูฮะ
บ่บ่บ่
เฮ้ย
ใคร
บ่บ่บ่อุ้มบ่อุ้มบ่อิ่มละ บ่บ่บ่
อุ้มอุ้ม
บ่บ่
เป็นเลยไหม
บายดีเนาะบ่นะ
ได้หลายเต๋อบ่ได้ซ้ำเมื่อวานนี้อยู่
ช้ำนั่นเขาก็เขาก็บ่ช้ำ
โอ้มีเมื่อวานเฮ็ดอยู่บ่ได้
จะไทย
ไปกับเบาซินหันเด้
ไปเก็บแถวทินเด้ เก็บเป็นปวกเถาก็ยังวะ
เอามาล่างแล้วเปื่อยเบิด เอากับไปกับเบาซินหันเด้หาว่าหันเด้
อะไร
เออ ก็ได้เฮ็ดพอแน่ก็ยังว่าเฮ็ดพอแม่ใหญ่เก็บขึ้นเมื่อนี่แน่ ก็มาแกง
ทีนี้เห็ดพอกระเทียมโนนพายนี่แหละไปแย่งหาเลยแหละ
ไม่
ไปใส่
ปะเมื่อก่อนแม่เฒ่าปะลูกปะ